เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟจัดอันดับนะ วันนี้ก็มีคนมาชวนผมไปชิงเหรียญครับเนี่ย นานๆทีนะเราก็จะได้ไปชิงหลายๆคน ช่วงนี้ผมก็เล่นอยู่คนเดียวไง ฟาร์มคนเดียวเลยก็ชิงคนเดียวเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะไปชิงหลายๆคนเลยครับ แต่ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าในเซิร์ฟมีใครบ้างเนี่ย ผมเข้ามาก็ไปฟาร์มนี่มา ไปฟาร์มเลเวลแล้วก็ทำเครื่องร่อนมาครับ เสร็จแล้วก็จะได้ไปชิงละ ตอนนี้เหลือแค่นาทีเดียว เอ้า แต่ทำไมผมฟาร์มต้นไม้ทีเดียว น่าจะโดนบอทตีมาเลยครับเนี่ย ตอนนี้บ้านเราก็น่าจะมีหนึ่ง clan นะ แต่คนที่ชวนผมที่บอกแค่สี่ห้าคน แต่เข้ามาก็มีคนตามมาหลายคนเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าผมจะได้ยิงเปล่าครับวันนี้เนี่ย บ้านเราก็หลายคนไง เผลอๆก็จะยิงกันเองด้วยครับ คนก็เยอะเนี่ยดูดิ ไม่อยู่ในแคลนก็มีครับ แต่ผมก็พร้อมละ มีลูกบ้องอยู่ เดี๋ยวมาเราดูครับว่าเหรียญจะตกที่ไหนนะ ตอนนี้ก็สามสิบวิ แต่บ้านเรานี่มีรถแค่คันเดียวเหรอ เห็นจอดแค่คันเดียวครับ หรือว่ายังไม่ตั้งกัน แต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามันชิงเหรียญยากขึ้นครับ เพราะว่าตอนที่มันอัปเดตมาใหม่เนี่ย มันอัปไอ้นี่มาด้วยครับ ไอ้หุ่นยนต์นะ ปกติแล้วก็ยิงหุ่นยนต์แค่ทีเดียวมันก็ตายเลยครับคนขับ แต่เดี๋ยวนี้ต้องหลายลูกมากครับ ผมลงไปฟาร์มคนเดียวเลยก็ไปชิงคนเดียวนี่ไม่ไหวเนี่ย มันก็ยิงไปเข้าเลยนะพวกหุ่นยนต์ แล้วก็ต้องมาหลายๆคนอย่างนี้เลยครับเนี่ยช่วยยิง มาแล้วก็เหรียญแรกก็ตกที่ airport ก็ไกลอยู่ นี่มาดูอีกเหรียญหนึ่งผมว่าตกใกล้บ้านครับ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลนะ ใกล้บ้านเราตอนนี้ก็ไอ้นี่ครับ bandit เลย แล้วก็ไบโอ มาไหม นี่ครับก็ตกที่ไบโอนะ แล้วก็เดี๋ยวไปไบโอดีกว่าครับ ผมก็ขี้เกียจจะวิ่งด้วยไง แล้วก็ไกลๆ แล้วก็ไปเมืองใกล้ดีกว่านะ ใกล้บ้านเลยเนี่ย มายังไม่เห็นคนตั้งรถเลยนะ ไม่รู้ว่ามีเปล่า แต่ก็เห็นวิ่งกันก็วิ่งกันแล้วกันนะครับ ไบโอ ตอนนี้ก็มีหนึ่งคันเนี่ย ไปครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าในเซิร์ฟมีคนเปล่านะ เอาละ เดี๋ยวไปกดแอร์ก่อนเลยครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าจะเปิดตอนไหนไง เปิดแป๊บหนึ่ง หวังว่ายังไม่มีคนมานะ ตอนนี้ดูชื่อไปก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยครับเนี่ย คนอย่างเยอะ ตอนนี้ยังไม่มีคนกดครับ แสดงว่าผมก็มาถึงคนแรกนะ ไปกดแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็จะรู้เลยครับว่ามันเปิดตอนไหนนะ แล้วก็จะเล่นได้เลยครับ แล้วก็ค่อยมาตอนที่เหรียญจะเปิดเนี่ย จะไปหายิงแถวนี้ก่อนเนี่ย เพราะว่ามีคนสร้างแคมป์ ตอนนี้มีรถมาเลยครับ จะมาไหม เราก็ยิงไว้ก่อนเลยครับเนี่ย มา เมื่อกี้มันก็ขับมาทางนี้ มีไอ้นี่ปะ เผื่อว่ามีแคมป์ครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็มีแคมป์ไม้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพวกเมื่อกี้เปล่าวะเนี่ย ตอนนี้พวกนี้ก็เริ่มขับหุ่นยนต์เลยครับเนี่ย มีกัน สามสี่ ตัวเลยหุ่นยนต์ บอกเลยว่าคนสู้ยากแน่ครับ เดี๋ยวนี้หุ่นยนต์มันก็โกงนะ โดนบ้องไปก็ยังไม่สะเทือนเลยครับเนี่ย มีหอมา แล้วก็ระเบิดไป เดี๋ยวจะไปดูในเมืองครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีคนมาแล้วนะ อันนี้มันก็หลายชื่อเลยครับเนี่ย นี่ ข้างหลังไบโอก็ยิงเลยครับ ตอนนี้มีคนมาเลยครับ มา เดี๋ยวเราก็ไปเข้าในเมืองกัน นี่มีชุดไอ้นี่ด้วยว่ะ มีชุดพลังงาน ขอใส่ละกัน เผื่อว่าผมจะโดนบ้องนะ แล้วก็ใส่ไป เฮ้ย ข้างหลังมีมา แล้วก็สองเท้าด้วย ผมต้องลงก่อนว่ะ ดูดิ มันวิ่งมาทางนี้ครับ มันน่าจะเห็นผมเลยนะ รอผมแป๊บหนึ่ง สิบสามวิ เดี๋ยวจะบินได้ละ แต่นี้ผมน่าจะเนียนอยู่นะ เดี๋ยวเราบินไปเก็บสองเลยครับ หวังว่ามันจะไม่เห็นเรา ขึ้นมาได้เลยครับ แต่ละตัวนี้อยากถึกเลย แต่ก็ตายไปเลยครับเนี่ย ตายไปซะ ไอ้พวกนี้น่าจะใส่ชุดนี้ครับ ชุดพลังงานเนี่ย ผมยิงไปหลายนัดมากกว่าจะตาย นี่ดูดิ ชุดพลังงานจริงด้วย ของจริง ยังมีอีกไหม ตอนนี้ผมไม่ทันยิงแน่ครับ ฝั่งเราก็แย่งยิงกันหมดละ ข้างหลังมีมาเลยว่า มีเสียงเท้าหนึ่งคน มีเท้าอยู่ข้างหน้าครับ น่าจะอยู่ข้างๆนี้นะ เห็นไหม นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่แอร์จะเปิดเลยครับ โอเค พวกนี้ได้ไปเลยครับเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรอยู่เลย ยังไปสี่ห้าตัวเองครับเนี่ย นี่ก็พวกนี้ก็เยอะด้วยเนี่ย เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ที่ผมว่าแล้วก็บินไปที่ airport ต่อนะ ตอนนี้ที่ bio ก็ไม่น่าจะเหลือคนให้ยิงละ แล้วก็ ไป airport ต่อแล้วกัน airport ก็มีคนได้เหรียญไปแล้วครับ แต่เราก็ไปเยอะพอละ ไป และรถก็ไม่มีด้วย ต้องบินไปเลยเนี่ย มาละ ผมว่า airport น่าจะเดือดนะ bio นี่แทบไม่มีคนเลยครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เอ้า ต้องขน เห็นแค่มีดตกใจ บนนี้มีตัว เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ มาเดี๋ยวเราก็ไปเล่นใกล้ๆดีกว่า น่าจะหลายตัวครับ ไก่ๆนี่แทบไม่เห็นตัวเลยครับ แล้วก็ยิงสุ่มๆไป ยิงมั่วนะครับตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูบ้านที่ได้เหรียญครับ น่าจะเป็นบ้านแคมป์นะ เดี๋ยวลองอ้อมไปดูครับ ถ้าจะเดินไปทางนี้ก็น่าจะยากนะ ลองเข้าไปใกล้ๆ เฮ้ย เอ้า ไม่ใช่เพื่อนเหรอ เห็นเพื่อนไปยิง มีตัวเข้าหลัง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆบ้านเหรียญครับ ตอนนี้ก็น่าจะหลายตัวด้วยเนี่ย นี่ มีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้า พวกนี้ก็หลายตัวนะ แต่แล้วก็ไปไบโอนี่แทบไม่เจอคนเลยครับเมื่อกี้เนี่ย น่าจะมีแค่ทีมเดียวครับ อันนี้ก็น่าจะหลายพวกอยู่เนี่ย ข้างหน้ามีเสียงเท้า ฉีดยาแป๊บหนึ่ง นี่ผมโดนเห็นเลยว่าไม่เนียนละ โอ้ยผมเกือบตาย วิ่งมาเลยครับสองตัว ไปหาเพื่อนก่อนละกัน เฮ้ยนี่ไงตาย เรียบร้อยครับ แล้วผมไม่ได้ตั้งเตียงด้วยนะ มาวันนี้ก็แค่นี้ครับแล้วก็มาสั้นๆพอมาช่วยพวกนี้มาชิงเหรียญเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ แต่ก็ได้นัวอยู่ครับวันนี้แล้วก็ลงมาหายิงไม่รู้จะเล่นอะไรเหมือนเคย เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับไม่รอก็แค่เจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไปละ